สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับชื่อใหม่นะครับผมงานฟรีเงินในแอปนะครับ จากชื่อเก่า Cilcks money นะครับผม ครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ หนึ่งคลิปหนึ่งผู้ติดตามแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วนะครับผมไม่ต้องการอะไรมากมายครับแค่หนึ่งคลิป หนึ่งผู้ติดตาม แค่นี้ก็สบายใจแล้วครับผมฝากด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมมีแอปเล่นเกมแอปใหม่มาแนะนำครับผมแอปหาเงินเข้า PayPal นะครับผมเข้า PayPal เข้าตัวนี้นะครับ ครับแอปนี้นี่ผมจะวงกลมให้นะครับนี่ครับผมแอป มันเขียนว่า Big Win นะครับผม Big Win Big Win Gel ไหมผมก็อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ ครับแอปนี้ดีอยู่อย่างครับผมถอนขั้นต่ำอยู่ที่$1เองนะครับผม แค่$1นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดหรือติดตั้งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ และก็เพื่อนๆที่ดาวน์โหลดแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมที่ถอนแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมถ้าถอนแล้วเงินเข้าก็บอกผมด้วยครับผมทิ้งไว้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปใน หน้าเกมกันนะครับฝากอีกครั้งนะครับงานฟรีเงินในแอปครับผมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับหนึ่งคลิปหนึ่งผู้ติดตามแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับผมแค่หนึ่งคลิปหนึ่งคนหนึ่งผู้ติดตาม สบายใจแล้วครับผม ครับเราเข้าไปเลยกันเข้าไปกันดีกว่านะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม คลิกเข้าไปนะครับ ขอไปด้วยถ้าพูดติดติดขัดขัดนะครับพูดเร็วไปเอาขอไปด้วยนะครับ ผมเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้วนะครับผม เมื่อเข้ามาหน้าเกมเข้ามาได้อย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆเพิ่งดาวน์โหลดมาเข้ามา เมนูขอไปครับเมนูตรงนี้ไม่มีนะครับผมไม่มีนะครับ มันจะมีอยู่2เมนูนะครับ เมนูนี้กับกล่องจดหมายครับไอ้นี่ก็ไม่มีครับผม มันมีอยู่2เมนูนะครับเพื่อนๆเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับผมให้เพื่อให้เพื่อนๆมาที่ กล่องจดหมายก่อน อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไป ได้เลย คลิกเข้าไปมันจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับช่องกลมๆสี่เหลี่ยมอย่างนั้นคล้ายๆผมวาดให้นะครับผม จะมีให้ใส่รหัสอยู่นะครับรหัสนี้สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใส่จะไม่มีเมนูถอนเงินเหมือนของผมขึ้นมานะครับผมของผมนี่ใส่ไปแล้วใส่ของคนอื่นเหมือนกันนะครับ นี่ใส่ได้เลยนะครับ CW9 UBSP นะครับ ใครที่ใส่ให้ก็ขอบคุณมากครับ ส่วนที่คนอื่นมีของเพื่อนๆใส่แล้วก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันครับผมใส่ได้เลยครับใครที่ใส่ให้ผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆใส่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วกดยืนยันไปเลยครับกดตกลงไปเลย แล้วก็มันจะได้มาอย่างนี้ครับผมนี่สำหรับสายเชิญครับผมบริเวณนี้สำหรับสายเชิญนะครับผมสายเชิญนะครับส่วนสายไม่เชิญนะครับไม่เชิญเพื่อนถอนได้เหมือนกันนะครับผมสายไม่เชิญนะครับ นี่ครับผมเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับ นี่ที่เหรียญนี่นะครับผมหรือคลิกเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปได้ทั้งสองช่องทางเลยนะครับไอ้ส่วนไอ้ตรงนี้นั่น เดี๋ยวขอไปครับผม นี่ครับผม ส่วนมากกัน 100% มันไม่จ่ายนะครับสำหรับประเทศไทยส่วนมากจะจ่ายชาวต่างชาตินะครับที่ผมไปศึกษามานะครับไปดูมา หลายๆช่องเขารีวิวกันนะครับผม แอปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขารีวิวกันกี่ช่องแล้วนะครับที่ผมเห็นประมาณช่องเดียวอยู่อีกนะครับที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ ช่องผมน่าจะเป็นช่องที่2นะครับถ้าว่าไม่เข้าใจอะไรผิดนะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปที่เหรียญแต้มด้านบนนี่ครับผม เมื่อคลิกเข้ามาขั้นต่ำอยู่ที่1 ดอลลาร์นะครับแค่1 ดอลลาร์นะครับ 10,000 แต้มของผมเล่นวันเดียวก็ได้แล้วนะครับ1 ดอลลาร์นี่เกือบ2 ดอลลาร์แล้วนะครับผมวันเดียวเองผมเล่นไม่ถึงวันก็ว่าได้ครับผม ส่วน5 ดอลลาร์นี่ก็50,000ผมจะถอนลองถอนดู ในคลิปหน้าครับผมจะถอนแล้วก็มาอัปเดตรีวิวว่าถอนเข้าไหมนะครับถอนเสร็จผมก็ อัดคลิปตั้งไว้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูว่าจะเข้าไหมครับถ้าตั้งเข้าผมก็ มารีวิวอีกครั้งนะครับ1 ดอลลาร์ครับผมลองถอนดูก่อนนะครับ ผมยังไม่เห็นว่าใครเขารีวิวกันทีนะครับว่าตั้งเข้านะครับผมแต่รีวิวถอนไปแล้วเหมือนกันนะครับผมเพื่อช่องอื่นเขารีวิวการถอนแล้วนะครับแต่ไม่รู้เข้าไหม ได้ไหมจ่ายไหมไม่รู้ไม่แน่ใจครับผมถ้าจ่ายก็ดีครับไม่จ่ายก็ลบทิ้งง่ายๆครับผมสำหรับผมนะครับ จ่ายก็ดีไม่จ่ายก็ลบทิ้งแค่นี้ อย่าไปซีเรียสครับของฟรีครับของฟรีมีอีกเยอะครับ ของไม่จ่ายก็มีอีกเยอะครับ <laughs> เมื่อเพื่อนๆเข้ามาเห็นแล้วอย่างนี้ก็ หาแต้มให้ครบก็ถอนเลยครับผม ก็คลิกเข้าไปดูครับนี่ผมลองคลิกเข้าไปดูนะครับ คลิกเข้ามาครับอาจจะเจออย่างนี้ครับผม นี่ครับผม คนไทยก็ถอนไปแล้วกันนะนี่เหมือนกันนี่ครับผมคนไทยก็ถอนนะครับ ถอนไป1 ดอลลาร์1 ดอลลาร์ของผม ถอนได้แต่ว่าทำไมช่องด้านล่างไม่ขึ้นเลยครับผม 2D 2D อะไรไม่รู้ผมก็อ่านไม่ออกครับผม ผมยังไม่ได้กด confirm ถอนไปทีนะครับผมจะลองถอน หลัง จบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองถอนดูครับผมแล้วผมค่อยมารีวิวว่าตังเข้าไหมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถอนแล้วตังเข้าก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมถ้าไม่จ่ายก็บอกผมด้วยครับผมจะได้รีวิวให้คนอื่นรับทราบเหมือนกันนะครับ ครับเรามาดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ ก่อนจะเข้าหน้าเกมครับมีอีกเมนูนึงครับนี่ครับผม คลิกเข้าไปก็เหมือนกันนะครับผม27วัน30อะไรเป็น login น่าจะเป็น login อย่างนั้น นะครับผมไอ้ส่วน ไอ้3-4อันด้านล่างนี่ไม่ต้องไปสนใจครับผม ผมว่ามันไม่จ่ายอยู่แล้วถ้าจ่ายก็จ่ายนี่ครับผมที่ผมบอกไปต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ว่ามันจะจ่ายเฉพาะแลกเหรียญแลกแต้ม coin นะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ ชาวต่างชาติมันจะได้จะถอนได้นะครับที่เห็นรีวิวถอนได้จะชาวต่างชาตินะครับ พูดไม่ชัดแล้วไม่ชัดแล้วขอไปนะครับ ออกทองแดงแล้วนะครับผมขอไปด้วย ครับเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปหน้าเกมเลยดีกว่าครับผมไม่ได้ไม่เสียเวลานี่ของผมเล่นไปสักพักแล้วนะครับ คลิกเข้ามา มันจะมีบอกให้เราจำนวนเราเล่นนะครับผมมันจะเป็นด่านหนึ่ง15 ครั้งนะครับผมตรงนี้ครับผมเนี่ยผมเหลือ2 ครั้งแล้วนะครับกดได้ด่าน15 ครั้งถ้าว่าผ่านด่านก็มันจะเพิ่มให้ครับผมนี่คลิกเหลือ1แล้วเพื่อนๆคงจะเห็นนะครับเดี๋ยวหมดเวลากดนะครับผมจะไม่กดก่อนนะครับ มันมีอีกอย่างครับที่เก็บแต้มมันจะสุ่มบอกได้อะไรครับนี่ครับบอลลูนครับเดี๋ยวผมคลิกก่อนครับคลิกแล้วไม่ทันนะครับ <laughs> ไม่ทันครับไม่ทันเดี๋ยวคอยอันใหม่ครับผม มันมีนี่มาแล้วครับผมคลิก ได้ไปเปล่าไม่ต้องไปรับเลยครับผมคลิกปิดไปเลย อีกครั้งครับผม ได้ Google Pay ก็ไม่ต้องไปรับคลิกปิดแต่ว่ามันให้เหรียญมาก็กดดูวิดีโอได้เลยครับคูณ 5นะครับ50คูณ5น่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าผมจำไม่ผิดครับที่ผม เล่นครับแป๊บเดียวครับแอปนี้ครับผม อย่าลืมขั้นตอนแรกครับผมกองจดหมายก่อนครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับให้ใส่รหัสผู้แนะนำก่อนนะครับใส่ของผมได้เลยนะครับผมถ้าใครใส่ให้ก็ขอบคุณมากมันมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับถ้าพูดว่าพูดติดพูดขัดพูดผิดก็ขอไปด้วยครับผมรหัสนี้ครับ CW9UBSP นะครับ CW9UBSP นะครับใส่ได้เลยครับไม่เป็นไรครับผมใครใส่ให้ก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับผมของผมยังไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับผมเมื่อใส่เสร็จก็เห็นแล้วเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับสายเชิญนะครับด้านล่างนี้นะครับ สายไม่เชิญก็ที่ผมบอกไปกลางคลิปต้นคลิปนะครับผม วันนี้ผมก็พูดมาเยอะแล้วครับไม่มีอะไรมากครับก่อนจากกันไปนะครับผม ฝาก ชื่อช่องใหม่ด้วยนะครับผมงานฟรีเงินในแอปครับผมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ1คลิป1ผู้ติดตามแค่นี้ก็ภูมิใจนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ